สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว รถจักรยานไฟฟ้า ยี่ห้อ NEW VENUS นะครับ 2021 นะครับรุ่นล่าสุดตัว Top นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเชิญชมนะครับว่า มีอะไรบ้าง สำหรับนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สนใจ สั่งซื้อหรือจองสินค้าติดต่อได้ที่เบอร์ 0858876352 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีสีแดง สี ดำสีส้มสีเขียวสีชมพู นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวพบกันครับขอบคุณครับ